สวัสดีครับ ผมบอย JKMoneyz สำหรับ อี พี แรกเราจะมาทำความรู้จักกันว่า Bitcoin คืออะไร Bitcoin คือสินทรัพย์ดิจิตอลเรียกว่า Cryptocurrency ที่สามารถใช้แลกเปลี่ยนกันได้ทั่วโลก Bitcoin นั้นถูกสร้างขึ้น โดยคุณที่ชื่อว่า ซาโตชิ นากาโมโตะ คิดค้นขึ้นในปี สองพันเก้า Bitcoin มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้าน Bitcoin ซึ่งสร้างมาเพื่อแก้ปัญหาทางด้านเทคโนโลยี การเงิน การทำธุรกรรมต่างๆ อย่างเราครับ ปัจจุบันเราโอนเงินไปต่างประเทศ เราสามารถใช้ Bitcoin โอนได้โดยใช้ระยะเวลาอันสั้น สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง และค่าธรรมเนียมถูกมากเพราะว่าไม่มีตัวกลาง ก็คือธนาคารนั่นเอง Bitcoin นั้นได้รับ ความนิยมอย่างแพร่หลาย ในต่างประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆ เช่น Microsoft ที่เปิดรับบริการชำระ Bitcoin ในการซื้อ นะครับ สินค้า ทางด้านซอฟต์แวร์ เพลง หนัง แอปพลิเคชันต่างๆ รวมไปถึง PayPal นะครับ ที่เปิดให้ใช้ Wallet PayPal ในการซื้อสินค้าได้ ประเทศไทยก็มีตัวอย่าง ตอนนี้นะครับ อย่างเช่น Renaissance Motor ที่เป็นตัวแทนจัดจำหน่าย รถหรู Lamborghini ที่จับมือกับ Zipmex เพื่อให้คนนะครับสามารถชำระ Bitcoin หรือ Cryptocurrency ได้ และเข้าถึง กลุ่ม Luxury Car ได้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาตัวนี้นะครับไปซื้อ ที่ดินนะครับ อสังหา คอนโดต่างๆ รวมไปถึง การซื้ออาหารตามร้านอาหาร ก็เริ่มมีเห็น ใช้คริปโตเคอเรนซีและ Bitcoin มากขึ้นแล้ว และ Bitcoin เนี่ยทำงานกันยังไง Bitcoin ทำงานโดยการเชื่อมต่อแบบ peer to peer ก็คือการโอนแบบโดยตรง ซึ่งเป็นจุดต่อระหว่างที่เรียกว่า Network Node ในระบบคอมพิวเตอร์นั้น เขาจะมีนะครับ private key กับ public key ซึ่ง private key เนี่ย เรานะครับจะเข้าไป ทำการ ใส่ตัวเลขของ Bitcoin และก่อนที่เราจะใส่เข้าไป เราจะต้องมีการยืนยันตัวตน ไม่ว่าจะเป็นการใช้นิ้วมือ ลายนิ้วมือ หรืออะไรรหัสที่มันเฉพาะมากๆ เช่น โอ ที พี ต่างๆ นะครับ พอเราใส่จำนวนเหรียญ Bitcoin แล้วเราก็โอนเข้าไป ยังบัญชีผู้รับนั่นก็คือ Public Key ทุกๆ transaction ที่เกิดขึ้น จะถูกบันทึกไว้ในระบบบล็อกเชนซึ่งมีความปลอดภัยมากๆ โดยผ่านฟังก์ชันที่เรียกว่า hash function แต่หลายๆ คนสงสัยครับว่า Bitcoin เนี่ยมันมันขึ้นมาในระบบได้ยังไง มันเกิดจากการขุดหรือการ mining นั่นเอง ซึ่งถูกแก้สมการทางคณิตศาสตร์โดยการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเข้าไปถอดรหัส และจะได้รับรางวัลเป็นค่าธรรมเนียมธุรกรรมหรือเหรียญต่างๆออกมา การ mining เนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างก็คือคอมพิวเตอร์ มีโปรแกรมขุดนะครับ แล้วก็การ์ดจอแรงๆ ปัจจุบัน Bitcoin ถูกขุดมาแล้วขึ้นมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์และจากการคำนวณนะครับ จะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกว่าจะขุดหมด แต่ความเจ๋งของ Bitcoin คือเขามีการป้องปกป้องนะครับ มีกลไกป้องกันเงินเฟ้อ ก็คือการ set difficulty rate ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เหมืองขุด Bitcoin ทั่วโลกนะครับ มีการเพิ่มกำลังขุดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ในเมื่อกำลังขุดเพิ่มขึ้น จะทำให้จำนวนเหรียญนะครับที่ได้มาลดน้อยลง Bitcoin เขาจะมีการ halving นะครับทุกๆ สี่ ปี นั่นหมายความว่ารางวัลการขุดลดลงครึ่งหนึ่ง หรือทุกๆ สองแสนหนึ่งหมื่น บล็อกนั่นเอง ส่วนตัวผมนะครับ ผมเชื่อว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเทรนด์อนาคต และเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่เหมาะกับการลงทุน เพราะว่าปริมาณ supply เนี่ยมีจำกัด แต่ปริมาปริมาณนะครับของ demand เนี่ยความต้องการเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลสำหรับช่วงสุดท้ายนะครับ ผมมีประชาสัมพันธ์ ตอนนี้บอยจะจำหน่ายคอลลาเจนโดนัลนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม กระป๋องนี้จะช่วยดูแลในเรื่องของผิวพรรณ เล็บผม กระดูก ข้อต่อ สำหรับท่านใดที่สนใจดูแลสุขภาพ หรือซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ ผมมีโปรโมชั่นให้นะครับ ซื้อ สองแถม สอง จากปกติ สามพันสี่ร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ ไลน์ แอด at d o n a l d underscore t h ครับ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบช่อง JK Moneyz Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ